อริยสัจสี่ความจริงที่ทำให้ชีวิตเข้าใจทุกข์และพบสุขแท้ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เราเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางวันเราถึงรู้สึกเหนื่อยล้า ทำไมบางครั้งความสุขที่ได้มากลับจางหายไปอย่างรวดเร็ว วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจความจริงอันยิ่งใหญ่ ที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ นั่นคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ มันคือแผนที่ที่จะนำพาเราให้เข้าใจทุกข์ และหาหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง 1. ทุกอริยสัจ ความจริงของความทุกข์ อริยสัจข้อแรก พูดถึงความจริงที่ว่า ชีวิตคือความทุกข์ นี่ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายแต่เป็นการยอมรับความเป็นจริง ความทุกข์ไม่ได้หมายถึงความเศร้าอย่างเดียว แต่มันรวมไปถึง การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก และการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา 2. สมุทัยอริยสัจ ความจริงของเหตุแห่งทุกข์ เมื่อมีผล ย่อมต้องมีเหตุ อริยสัจข้อที่2ชี้ให้เห็นว่า เหตุแห่งความทุกข์คือ ตัณหา หรือความอยาก ความอยากในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ ความอยากมี หรือความอยากเป็น ตัณหาเปรียบเสมือนไฟที่เผาผลาญใจของเราให้กระสับกระส่าย ไม่เคยพอ 3. นิโรธอริยสัจ ความจริงของความดับทุกข์ ข่าวดีคือ ความทุกข์นั้นสามารถดับได้ อริยสัจข้อที่3บอกว่า เมื่อเราดับตัณหาได้ ทุกข์ก็จะดับตาม การดับทุกข์ไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีปัญหา แต่คือการเข้าใจและปล่อยวาง จากสิ่งที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ 4. มรรคอริยสัจ ความจริงของหนทางดับทุกข์ แล้วเราจะเดินทางสู่การดับทุกข์ได้อย่างไร อริยสัจข้อสุดท้าย คือหนทาง มรรคแปด หนทางสายกลาง ที่ประกอบด้วยความเห็นที่ถูกต้อง ความดำริที่ถูกต้อง การพูดที่ถูกต้อง การกระทำที่ถูกต้อง การเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ความเพียรที่ถูกต้อง สติที่ถูกต้อง และสมาธิที่ถูกต้อง เมื่อเราฝึกฝนตนเองตามทางนี้ เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง อริยสัจสี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือความจริงที่อยู่กับเราทุกวัน ขอให้ทุกท่าน ลองนำไปคิดตาม และลองใช้เป็นแผนที่ชีวิต เพื่อค้นหาความสุขที่ยั่งยืนในแบบฉบับของตัวคุณเอง